ครับคำว่าសោះបាទសោះในภาษาเขมรเนี่ยใช้อย่างไรบ้างครับแล้วก็มีความหมายยังไงบ้างครับ โอเควันนี้เรามาเรียนภาษาเขมรนะครับมีคำว่าសោះបាទសោះโอเค เรามาดูว่าសោះนี่แปลว่าอย่างไรนะครับนอกจากจากคำว่าសោះแล้วนะครับเรามีคำว่าឡើយนะฮะឡើយหรือก็บางทีก็ใช้ร่วมกันนะครับก็คือសោះឡើយความหมายก็คือว่าเลยนี่ฮะ แปลว่าเลยเป็นคำเสริมหรือว่าเป็นคำลงท้ายประโยคนะครับใช้ บางทีก็ใช้เอใช้เดียวเดียวก็ได้សោះเฉยๆก็ได้หรือก็ สามารถใช้แทนกับแทนคำว่าឡើយนี้ก็ได้นะครับความหมายก็ความหมายเป็นแปลเหมือนกันนะครับ หรือบางทีก็ใช้ร่วมกันนี้นะครับก็คือសោះឡើយนะครับ เป็นคำลงท้ายที่ปรากฏหรือก็ใช้ร่วมกับคำปฏิเสธซึ่ง อย่างเช่นคำว่ามึน นะครับหรือก็กลมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ หมายถึง จะแสดงความหมายหมายถึงว่ายังไม่ได้ทำหรือไม่เคยทำกริยาศัพท์นั้นๆนะครับ งั้นลองมาดูตัวอย่างในประโยคนะครับว่าใช้อย่างไรบ้างความหมายก็นี่นะครับเลยฮะเลยเป็นคำเสริมหรือคำลงท้ายประโยค ส่วนใหญ่จะใช้ในประโยคปฏิเสธนะครับ โอเค นี่นะครับ เราเอามาจากหนังสือพิมพ์นี้นะครับ เขาพาดหัวข่าวว่ากราวปี World Cup กราวปี World Cup หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกអង់គ្លេសមិនដែលបានពានអ្វីសោះអង់គ្លេសមិនដែលបានពានអ្វីសោះចុះក្នុង Euro ពីរពាន់ម្ភៃនេះបាទ ก็คือนี่ฮะมีคำว่าសោះในที่นี้ฮะก็ใช้ส่วนใหญ่จะใช้กับ ประโยคปฏิเสธคำปฏิเสธที่มีคำว่ามึนหรือก็คำว่ากลมหรือคำปฏิเสธต่างอื่นๆด้วยนะครับ โอเคในที่นี้เราแปลว่าอะไรนะครับกราวปี World Cup หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกก็คือนอกจาก รางวัลนะครับหรือก็แชมป์ World Cup หนึ่งเก้าหกหกนี่ฮะประเทศอังกฤษหรือก็ทีมอังกฤษนะฮะមិនដែលបានពានអ្វីសោះបាទមិនដែលបានពានអ្វីសោះก็คือไม่เคย เอ่อไม่เคยได้ รางวัลหรือก็ไม่เคยได้ถ้วยรางวัลใหญ่ นะไม่เคยได้ถ้วยรางวัลใหญ่อะไรเลยนะฮะอะไรเลย ไม่เคยได้ถ้วยไม่เคยได้รับถ้วยรางวัลใหญ่อะไรเลยฮะ ไม่เคยได้รับรางวัลอะไรเลย โอเค นะครับอันนี้ก็ถามกลับต่อว่าจกยูโรสองพันยี่สิบเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะในจกยูโรสองพันยี่สิบนี้นะครับ ចុះក្នុងយូរ៉ូពីរពាន់ម្ភៃនេះបាទโอเคอันนี้ข่าวเมื่อวันที่สามสิบเดือนจูนนี้นะที่ผ่านมาแล้วครับเดือนจูนเดือนที่แล้วนะครับโอเคนี่ก็คำว่าសោះนะครับก็ลองมาดูประโยคตัวอย่างอีกสองประโยคนะครับខ្ញុំមិនដែលទៅលេងខេត្តឈៀងម៉ៃសោះนี่ฮะខ្ញុំមិនដែលទៅលេងទៅលេងខេត្តឈៀងម៉ៃសោះก็คือว่าแปลว่าผมหรือฉันไม่เคยไปเล่นหรือก็ไปเที่ยวฮะไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เลยนี่ฮะសោះก็เป็นคำลงท้ายหรือก็เป็นคำเสริมในประโยคปฏิเสธนะครับปฏิเสธโอเคខ្ញុំមិនដែលឃើញសោះឡើយฮะមិនដែលឃើញសោះឡើយឬក៏មិនដែលឃើញใช้อย่างอื่นกันนะฮะមិនដែលឃើញអ្នកសោះឡើយอันนี้ก็ได้មិនដែលឃើញគាត់សោះឡើយឬខ្ញុំមិនដែលឃើញសោះឡើយก็แปลว่าฉันหรือผมไม่ไม่เคยเห็นเลยฮะไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลยนี่ก็សោះឡើយที่ใช้ร่วมกันนะครับโอเคខ្ញុំមិនដែលឃើញសោះឡើយโอเคนอกจากนั้นนะครับในประโยคบอกเล่าก็มีคำว่าใช้คำว่าសោះความหมายอาจจะต่างจากเมื่อสักครู่ที่เราเรียนไปนะครับลองมาดูตัวอย่างนี้นะครับนี่ก็เอามาจากหนังสือพิมพ์ทำไมทำไมเช่นกันนะครับลงเมื่อวันที่หกเดือนตุลานี้นะครับว่าเขาพาดหัวข่าวว่ากรอนแต่เตเนี่ยตือเลขแปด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 សោះក្រនតែតេទៅលេខប្រាំបី ប្រាំបី ប្រាំបីសោះបាទក៏មានសំណាងឈ្នះរង្វាន់ធំពី Cellcard រហូតដល់បួនពាន់ដុល្លារបាទបួនម៉ឺនដុល្លារគ្រាន់តែតេទៅលេខប៉ែតប្រាំបី ប៉ែតប៉ែតប្រាំបីសោះក៏មានសំណាងឈ្នះរង្វាន់ធំបាទពី Cellcard រហូតដល់បួនម៉ឺនដុល្លារបាទបួនម៉ឺនដុល្លារเยอะมันเยอะจริงๆนะฮะច្រើនមែនទែនបាទอันนี้ก็แปลว่าอย่างไรฮะเรามาดูท่อนนี้นะครับท่อนประโยคนี้ฮะគ្រាន់តែតេទៅលេខតេนี่แปลว่า call แปลว่าโทรอะไรนี่ฮะเตนี่ฮะคำว่าเตนี่โอเคเพียงแค่เราเพียงแค่โทรไปเลขนี่ฮะอ่าเพียงแค่โทรไปเบอร์นี้นะฮะแปดแปดแปดนะฮะแปดสี่ตัวเนี่ยសោះนี่ก็แปลว่าเท่านั้นนะครับเพียงแค่โทรไปเบอร์นี้เท่านั้นฮะเบอร์แปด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 เท่านั้นครับก็មានសំណាងឈ្នះរង្វាន់ធំមានមានសំណាងសំណាងแปลว่าโชคนะฮะសំណាងโชคชนะรางวัลนี่ก็ชนะรางวัลใหญ่เลยเนี่ยพอร่วมกันเป็นความหมายเราก็แปลว่าลุ้นรางวัลใหญ่ก็ได้ฮะก็คือเพียงแค่เราโทรไปเบอร์นี้นะครับเพียงแค่เราโทรไปเบอร์นี้เท่านั้นนะครับก็ลุ้นรางวัลใหญ่ได้จากที่ไหนฮะจากเครือข่าย Cellcard นะครับถึง สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ สี่หมื่น ดอลลาร์โอเคโทรไปฮะได้รางวัลเลยอันนี้ก็ นอกจากจะใช้เป็นคำลงท้ายฮะคำเสริมประโยคแล้วก็ยังมีใช้แบบนี้ด้วยนะครับก็แปลว่าเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ แปลจากความหมายบริบทในประโยคนี้นะครับโอเค ก็ลองเอาคำว่าសោះนะครับไป สร้างเป็นประโยคดูนะครับก็ เป็นคำเสริมประโยคท้ายประโยคนะครับความหมายก็คือเลย ในภาษาเขมรมีសោះหรือก็សោះឡើយก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ